กองทัพบกก็ยังนำคนที่ติดเชื้อโควิดกลับไปรักษาตัวตามภูมิลำเนานะฮะอย่างเมื่อวานเนี่ยก็นำผู้ป่วยขึ้นเครื่องบินของทหารไปส่งเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้พาไปดูภาพหน่อย ที่ฝูงเครื่องบินกองการบินศูนย์การเคลื่อนกองทัพบกนะฮะ ภายในฐานทัพอากาศดอนเมืองกองทัพบกยังคงนำอากาศยาน C-295 ปรับมาใช้สนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิดไปรักษาตัวที่บ้านกับภูมิลำเนาต่อเนื่องนะครับ โดยเที่ยวบินในครั้งนี้เนี่ยเป็นเที่ยวบินที่รับผู้ติดเชื้อซึ่งอาศัยอยู่ในกรุงเทพแต่ต้องการเดินทางกลับไปภูมิลำเนาที่พิษณุโลก 26 ราย ที่ผ่านมากองทัพบกสนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการคือกลุ่มสีเขียวนะครับโดยอากาศยานรวมแล้ว 8 เที่ยวบินจำนวน 172 คน กลับเข้าไปรักษาในระบบสาธารณสุขของจังหวัดต่างๆด้วยความปลอดภัย ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมระยะการบินเนี่ยไม่เกิน2ชั่วโมง30นาทีนะฮะปลายทางที่บินไปแล้วเนี่ยก็มีที่น่านตากพิษณุโลกนครพนมอุดรธานี เนื่องจากการเคลื่อนย้ายด้วยรถยนต์จากกรุงเทพไปจังหวัดที่อยู่ไกลๆเนี่ยนะฮะอาจจะต้องมีการหยุดพักระหว่างทางเพราะฉะนั้นพอพักระหว่างทางก็มีโอกาสที่เชื้อจะกระจายไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นบินตรงไปเลยอันนี้ปลอดภัยนะครับ เครื่องบินลำเลียงแบบ 295 ได้เดินทางถึงท่าอากาศยานทหารกองบิน 46 อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ